อุ๊ยอะไรอ่ะ อุ๊ยทำไมมันดิ้นได้ ขอจับหน่อยได้ไหมะ
ใครเป็นสายทาสแมวแบบเราบ้างพอบนางก็ต้องเยอะ ไม่ว่าจะพรมนุ่มนิ่มหรือเบาะนอนทรายแมวอาหารหรือว่าชุดเสื้อผ้าแบบพรีเมียม แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวนี้ Biocat ทุกคน ใครที่อยากเลี้ยงแมวแล้วกลัวกลิ่นเหม็นจากฉี่แมว จะต้องรู้จักตัวนี้เลยตัวนี้เป็นจุลินทรีย์ผสมทรายแมวที่จะกำจัดกลิ่นเหม็นได้ในหนึ่งนาที แล้วที่สำคัญเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีใช้ก็ง่ายมากๆ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน ก็เทออกมาใส่มือแบบนี้ ประมาณ ห้าสิบ กรัมต่อทรายแมว สิบ ลิตร แล้วข้อดีของเขาคืออะไร คือไม่ต้องเปลี่ยนทรายไม่ต้องทิ้งทราย ประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีก เขาจะไปช่วยกำจัดกลิ่นแมวให้หายภายในหนึ่งนาที กำจัดกลิ่นแอมโมเนีย กำจัดกลิ่นมูลแมวย่อยสลายมูลแมวได้อีก กำจัดกลิ่นเหม็นภายในห้องแมวและภายในบ้าน แล้วใครที่มีปัญหาภูมิแพ้ไอจามจากกลิ่นของแมวเนี่ย เลยทำให้เลี้ยงแมวไม่ได้เนี่ยอยากแนะนำเลย เพราะว่าหลังใส่ไปจะปราศจากกลิ่นที่ทำให้เราแพ้ แล้วที่สำคัญยังกำจัดเชื้อโรค และป้องกันเชื้อโรคได้อีกด้วย ก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะ แล้วก็คลุกๆให้เข้ากัน วิธีทำเนี่ยก็ง่ายมากๆ เป็นจุลินทรีย์ชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงและมนุษย์แน่นอน แล้วยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วจุลินทรีย์เนี่ยยังสามารถผสมน้ำอาบกำจัดกลิ่นตัวเจ้าแมวเหมียวของเราได้ด้วย ก็อยากจะมาบอกต่อจุลินทรีย์จากแบรนด์ Biocat จริงๆทาสแมวเหมียวแบบเราต้องไปลองแล้ว
อุ้ยมันใช้ดีจริงๆด้วยทาสมามีขอตัวไปทำธุระส่วนตัวก่อนแล้วนะ พี่อย่าลืมไปลองนะ